สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนั่นเองกับ ในช่อง KKM KIM za วันนี้ผมก็ รีวิวบ้านมารีวิวบ้านกัน เป็นยังไง ไปดูบ้านผมกัน ที่แรก อันนี้ไม่ใช่บ้านผมนะครับ เป็นบ้านป้า ผมเอง ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ เพราะ ประตูล็อก สถานที่ต่อไป เป็นบ้านผมนั่นเอง ประมาณนี้นะบ้านผม ลักษณะบ้านนะครับ ใหญ่สุด หลังนี้จะใหญ่สุดเพราะเป็นบ้านที่ผมอยู่ ไปโซนหลังบ้านกัน โซนหลังบ้านผมก็ไม่ใช่ ต้น ละกอต้นกล้วยหลากหลายต้นพริกก็มีแต่อยู่ตรงนู้น ต้นหลากหลายนะครับ สังเกตนี่คือ หมาผมครับ โบ หมาผม เนี่ย นี่คือบ้านพ่อของพ่อผมอยู่ด้วย นี่ คือ หมาเพิ่งคลอดลูกนะครับเดี๋ยวพึ่งใจเย็น นี่ครับ ใกล้ๆเลยครับ เพิ่งคลอดลูก เฮ้ย มาทำไมวะ ก็มาดูหมาไอ้ควายไอ้สัตว์มึงด่ากูทำไม ป้าสมัครกูป้าสมัครเดียม จะเดียกล้องเลย ส่วนที่ผมเล่นบ่อยคือการ ปีนต้นไม้นี่ต้นนี้ ผมว่าไม่มีอะไรมากอะ แต่ก่อนผมก็ชอบมาปีนเอ้ย โอ้ยกิ้งก่ามา เฮ้ยบักลี่ What the fuck นั่นน่ะนี่ ดูนะครับ <laughs> นี่โอ้โห สีฟ้า ผมไม่ได้เลี้ยงครับมันจักมาจากไหน กลับที่เดิม ไปไหนต่อดิ นี่ไง เป็น บ่อปลา ที่บ้านผมเอง แล้วก็มีปลาตัวใหญ่มั่งตัวเล็กมั่ง ตัวนี้ประมาณหลายๆตัว มีปลาตัวน้อยประมาณ1ตัวเอง กูจะบอกเขาไหมวะ ดู <laughs> เดี๋ยวนะตกใจกูหรือเปล่าเนี่ย ออกไป สังเกตดีๆบ้านผมจะมีต้นไม้ บ้าน น่ะดูดีๆ นี่เต็มเลย นี่ เดี๋ยวหลังบ้านให้ดูชัดๆเต็มๆก่อน นี่ เต็มเลย นี่ลูกกล้วยอะไรเยอะแล้วก็ พริก เต็มเลย อันนี้ นี่ครับเต็มเลย เพราะบ้านผมปู่ย่าผมเป็นคนรักธรรมชาติผมก็เป็นคนรักธรรมชาติหนึ่งในนั้นเหมือนกันครับ นี่ พริกเปล่าวะ <laughs> จำไม่ได้ นี่ครับโอ้โหปักงี้เลยเหรอ นี่ โซนก็ แค่นี้ อ๋อ บ้านผมต้นไม้เยอะมาก ตอนแรกอยู่ไม่ใช่นี้ต้น นี้ต้นนี้ นี่ต้นนี้ นี่ต้นนี้ ต้นชมพู่ครับ นี่ เต็มเลย เป็นต้นมะม่วง นี่ต้นมะม่วง นี่ก็ต้นมะม่วง นั่นน่ะ นี่ครับมะม่วงก็เต็มเลย นี่ลูกเริ่มเลย นี่เต็มเลย โอ้ นี่เยอะแยะเลย ตอนนี้ห้ามอ่านเพราะเฉพาะตอนนี้มันช่วงตอนบ่าย วันนี้ก็ มาเพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตัน ผมอยากให้รีวิวบ้านนะครับ เจอกันใหม่นะครับ